สิ้นแล้ว บรมครู ตำนานหมอลำแห่งเมืองอีสาน พ่อสาธิต ทองจันทร์ สวัสดีครับสวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดครับก็ได้ไปเห็นทางเพจพ่อสาธิตทองจันทร์นะครับ เพิ่นได้ลงข้อความ นะครับอะไรตามที่ผมขึ้นให้ FC ได้เห็นนี่แหละครับ เพิ่นได้มีการแจ้งข่าวนะครับ การไปแบบ บ่หวนกลับ การกราบลา ของ นะครับพ่อสาธิตทองจันทร์ นะครับ มื้อนี้ พ่อเพิ่น บ่ได้ยืนบนเวที ฮ้องเพลง ให้เฮาฟังอีกแล้ว ชีวิต ก็ตามวาระนะครับ ตามวัยตามสังขารของเพิ่น นะครับ สำหรับพ่อสาธิตทองจันทร์นะครับถือว่า เป็นตำนาน หมอลำที่มีเส้นทางการเดินทาง มาอย่างยาวนานนะครับ ตัวของพ่อสาธิตเองนะครับเพิ่นเป็นคน กาฬสินธุ์นะครับเพิ่นเกิดอยู่ที่กุฉินารายณ์นะครับ ด้วยความ อยากเป็นนักร้อง นะครับ ตำนานเพิ่นก็เขียนไว้บอกไว้ ในอดีตนะครับ พ่อเพิ่น นะครับอยากเดินทางเข้าสู่วงการ จนได้ลักเอาข้าวเปลือกพ่อไปขาย เพื่อหาเงินเดินทาง มุ่งสู่จังหวัดมหาสารคามเพื่อที่จะ มาเข้าวงการ นะครับ ชีวิตเพิ่นนะครับ กะเข้ามาเป็นคอนวอย นะครับ ใน คณะลูกทุ่งนะครับศักดิ์สยามเพชรชมพู นะครับกะ แบกนั่นแบกนี่เก็บนั่นเก็บนี่ นะครับหวังว่าเพื่อที่จะ มีเส้นทางหรือลู่ทางในการที่จะก้าว ขึ้นมาเป็นศิลปินนะครับ ก็อยู่กับคณะ เพชรสยาม นะครับศักดิ์สยามเพชรชมพูมาโดนเติบแล้วครับ ก็จับพัดทุกเหตุงานของเพื่อนไปเรื่อย นะครับ จน นะครับ ได้เข้ามาขอ นะครับร่วมงานกันกับพ่อคำเกิงนะครับในคณะ ลูกอีสาน 100% นะครับในสิ่งที่เพิ่นอยากไต่เต้าอยากจะเข้ามาเป็นศิลปินตามความฝันของ พ่อสาธิตนะครับ ในอดีตนะครับเพิ่นก็มีซิงเกิลก่อนที่จะก้าวเป็นศิลปินนะครับ นะครับซิงเกิลแรกในชีวิตของพ่อสาธิตนั่นก็คือตำแหน่งชาวนา ซึ่ง ก็ด้วยความที่เป็นศิลปินเบอร์ใหม่ล่ะครับเพิ่นก็ยังบ่ได้ รับความนิยม มากเท่าไหร่นะครับจนได้มาอยู่กับพ่อคำเกิงเนี่ยนะครับผู้ปลุกผู้ปั่น ผู้ให้โอกาสพ่อสาธิตจนเป็นสาธิตทองจันทร์จนฮอดซุมื้อนี้ครับ มื้อนี้ พ่อบ่อยู่ฮ้องเพลง พ่อบ่ได้ล่ำกลอนล่ำม่วนๆให้ฟังแล้วนะครับช่องคุยกับแม็ก Studio ก็ขออาลัย ในการจากไปของพ่อสาธิต ทองจันทร์มาณที่นี้นะครับ สำหรับตัวผมแล้วส่วนตัวผมแล้วบทเพลงที่ผมชื่นชอบ ที่สุดของพ่อสาธิตถ้าให้เลือกมาหนึ่งบทเพลงนะครับ ผมมักมือสังหารครับ เป็นอีหยังที่ มักมากอีหลีเลยนะครับสำหรับบทเพลงนี้ มือสังหารนี่ ผมเชื่อว่าหลายๆคน ก็คือสิมักกัน คือผมนี่ล่ะบ่แตกต่างหลายคนอาจจะมีบทเพลงของพ่อสาธิตที่ชื่นชอบหลายๆบทเพลงนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมบอกแล้วนะครับว่าผมมัก บทเพลง ที่เป็นผลงานของพ่อสาธิตมากที่สุดนั่นก็คือมือสังหาร นะครับผมก็เลยนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้ร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของพ่อสาธิตทองจันทร์นำกันครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอข้อมูลข่าวสาร ให้ FC ได้รับชมรับฟังกันประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอตรวจขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาผ้าจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ